โอ้แดดส่อง จ้าเลยแดดจ้าเลย เทศบาล เมืองแสนสุข ยินดีต้อนรับสู่หาดบางแสน สวยงามมากเลยครับตรงวงแหวนนะครับผม วงเวียน วงเวียนวงเวียน แต่ตอนนี้อากาศเริ่มจะร้อนแล้ว สวัสดีครับผม เช้านี้ที่ชายหาดบางแสนนะครับ ลุงตู่ก็มาแต่เช้าเลยมาชมบรรยากาศ คนมาเที่ยวกันเยอะตั้งแต่เช้าเลยครับผม นานแล้วครับไม่ได้มาบางแสน คนก็เข้ามานั่งกินกันเต็มเลยตอนนี้ ยังไม่8 โมงแล้วครับเนี่ย คนก็มาเล่นกันเยอะเลยครับผม คนมากัน ตั้งแต่เช้าแล้วมังจับจองกันนะครับผม ตอนนี้น้ำก็ยังลงอยู่เลยทะเลบางแสน นานแล้วที่ไม่ได้มา ก็เดินเดินไปเรื่อยๆนะครับเนอะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยหยุดยาว มีห่วงยางให้เช่าด้วย มีห่วงยางบางคนก็มาถ่ายรูปมาเซลฟี่ ลุงตู่ก็มาหาถ่ายบรรยากาศแต่เช้าแหละเพราะว่ามันเป็นวันหยุดลุงตู่ครับ วันหยุดลุงตู่วันหยุดลุงตู่ต้นมะพร้าวยังเยอะอยู่เลย สวัสดีครับผมวันนี้คนคงเยอะๆเนาะวันนี้เนาะ
พอมีครับโรงเรียน
อ๋อ เพราะว่าวันหยุดยาวเข้าพรรษาเนาะ
ใช่ครับ
คนก็จะมาเที่ยวกันเยอะแหละวันเนี้ย โอ้ยผมไม่ได้มานานแล้วนั่นน่ะ แต่เมื่อก่อนผมก็สมัยก่อน ผมอยู่ตรงร้านแถวร้านจรินครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ราคาเดียวกัน เท่ากัน
ไม่ได้มานานแล้วคนยังเยอะอยู่เลย มาเดินเล่นแถวชายหาดก่อน มาเดินกลับไปหารถตัวเองไม่เจอหรือเปล่าผมเนี่ย สบายสบายอากาศเย็นสบายสบาย วันนี้เป็นวันหยุดยาวเนาะวันหยุดยาว โอ้คนส่วนมากเขาจะไปเล่นแถบโน้นเนาะ โอ้คนเยอะมากเลยอ่ะ คนเยอะคนเยอะ เด็กๆน่ารักทั้งนั้นเลยมีแต่เด็ก มีห่วงยางให้เช่าด้วย มีห่วงยางมีให้เช่าด้วย โอ้เดี๋ยวนี้เตียงผ้าใบนี่ราคาเท่าไหร่เนาะ นานแล้วไม่ได้มา เตียงผ้าใบเขาคิดกันยังไงไม่รู้ครับ ปันปันมีห่วงยางมีห่วงยางด้วย ต้นมะพร้าวบรรยากาศสบายๆเลยเนาะวันนี้เนาะ วันนี้วันหยุดด้วย วันหยุดยาวของใครอีกหลายคน บางท่านก็กลับบ้าน ลุงตู่ไม่ได้ไปไหนก็ มาแวะเวียนอยู่แถวนี้แหละ จุดรับแจ้งเหตุอ๋อ เดี๋ยวนี้ทำกันตรงนี้เนาะ มีจุดรับแจ้งเหตุตรงนี้ด้วย มีห่วง บรรยากาศสบายๆเลย สวัสดีครับ <laughs> อ๋อนี่ เดี๋ยวนี้ห่วงราคาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้ห่วงเล็กเนี่ย
40 50 60 ครับมีสามราคา
อ๋อ 40 5 60แล้วครับ อ๋อเตียงผ้าใบเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้
ตัวละ50ครับ
ผมไม่ได้มานาน
เขาขึ้นราคาใหม่ปรับราคา
เมื่อก่อนนี่ พิพา ไอ้ท็อกไอ้รู้จักเปล่า
ใช่
พิพาไอ้ท็อกอ่ะ
ตาทา ตาทาที่เป็น
ที่ว่าเขาไปบวชอยู่ทางไหนอ่ะ
ตาทาอยู่นู่นหาดวอนไม่ใช่
พิพาเหรอ บ้านเขาอยู่ซอย6หรือซอย4ตรงนี้
นู่นนะหาดวอนนู่น
เหรอ
นู่นนะลง
อ๋อ
ตาทาที่เป็นปุ่มๆมันนะ
เหรอ แต่เมื่อก่อนเขาไปบวชอยู่โคราชมั้ง
<coughs> หายไปนานก่อนก็ทำล่มนะ นั่นนะ
ผมก็เป็นเพื่อนเขานี่แหละ
แต่ เนี่ยเขาอยู่ซอย6กันนะ
ซอย6
ซอย6หาดวอนนู่น
สมัยก่อนผมมาช่วยเขาตั้งเต็นท์ครับ
เออใช่
อ๋ออยู่หาดวอนแหละ
หาดวอน
อ๋อนานแล้วไม่ได้มา
นั่น
ผมไปอยู่นู่นไงผมไปทำงานอยู่ทางในแหละครับอมตะนั่นแหละ
อ๋อ
แถวหน้าป่าผมไม่ได้มาเลย
เปลี่ยนใหม่
ขอบคุณค่ะเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเนาะ แต่สมัยก่อนนี่ผมพี่สาวผมมาเปิดร้านอาหารตรงแถวร้านจรินเนี่ย
ใช่
ร้านรัติการนะครับ
อืม
รัติการบาเบียเคยได้ยินป่ะ
ใช่ใช่ ได้ยินขออยู่แถวนั้นขอทำเตียงอยู่ตรงนั้นเอง
เหรอ
ถ้าก็ร่มจะทำกับสภานะ
เออ ราชการบาเบียไปก่อนน่ะ ผมจะเลยหยุดงานเลยว่างๆเลยมาเล่นอยู่แถวนี้ลอง ขอบคุณมากๆครับ โอ้แถวนั้นมีนี่เยอะเนาะ มีห่วงยางมีอะไรเยอะ ผมเดินเล่นแถวนี้ก่อน ตัวทำไมตัวละ50 บาทเท่าเดี๋ยวนี้ อ๋อคนเยอะจริง คนเขาก็มากันแต่เช้าเลยคนมาแต่เช้าเลยส่วนมากคนเล่นอยู่หาดวอนเนาะ เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผม ว่าจะมีแม่ค้าพ่อค้ามาเยอะบ้างป่ะ โอ้ตรงนี้ยังเป็นดินทรายเป็นเหมือนเดิมเนาะ มีต้นมะพร้าวเต็มไปหมดเลย แม่ค้าพ่อค้าก็เริ่มจะมาตั้งร้านแล้วนะครับผม แม่ค้าพ่อค้าก็จะมาตั้งร้านแล้ว บางท่านก็มาวิ่งออกกำลังกายกันเดินออกกำลังกายกันครับ ลุงตู่ก็พาเดินไปเรื่อยๆก่อน ร้านอาหารก็เพิ่งจะเปิดกัน ยังเช้าอยู่เลยครับ ตอนนี้คนก็เริ่มจะทยอยกันมาแล้วนะครับผมรถเยอะมากเลยครับตอนนี้ครับ รถอย่างเยอะเลยคนเริ่มทยอยกันมาแล้ว คนเริ่มทยอยกันมาเดี๋ยวผมข้ามถนนไปฝั่งโน้นก่อน คนเยอะมากเลยคนเยอะมาก โอ้นานแล้วไม่ได้มา มองรถตัวเองก่อนเดี๋ยวลืมที่จอด คนมากันตั้งแต่เช้าเลยครับ คนมาจองที่มาตั้งแต่เช้าแต่มืดแล้วมั้งผมว่า ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศต้นมะพร้าวเต็มไปหมดเลย เย็นๆสบายดี ห้ามเข้าพื้นที่เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่มีบอกหมดเลยเนี่ย บางคนก็มานั่งจับจองกันเต็มเลยครับ มานั่งจับจองมาทำอะไรกินกันตั้งแต่เช้าเลย ตอนนี้น้ำมันก็ลงเนาะ น้ำมันลงครับน้ำมันลง โอ้ส่วนมากคนจะไปเล่นอยู่ฝั่งโน้นกันเยอะ ฝั่งโน้นคนเล่นเยอะมากเลยลุงตู่เลยมาแล้ว น้ำมันลงอยู่เนาะจะขึ้นอีกกี่โมงมันเนี่ย มีรถไถด้วย เจ๊น้ำจะขึ้นอีกกี่โมงเนี่ย
นู่นอ่ะประมาณ3 โมงอ่ะ
นะ
ประมาณ2 โมงกว่า
คนนะเอามาถึงนี่เลยเหรอ
เออเนี่ยขยะเต็มเลย
นะ อ๋อน้ำขึ้นมาถึงนี่แล้วนะครับโอ้ตาเนาะ เขาบางคนเขามากันกี่โมงเนี่ย
แล้วแต่วันนี้ก็ทำบุญกันด้วยไง
แต่วันนี้วันหยุดเนาะ
เออ
วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับ
บ่ายๆอ่ะ บ่าย
แต่รถเต็มถนนแล้วตอนเนี้ย รถเต็มถนนเลยสายมาเดี๋ยวคนเยอะเลยยายวันนี้สนุกคนเยอะ ไอ้ตัวนี้มันเป็นรถเก็บขยะเหรอ รถเก็บขยะ ครับ
เก็บไม่ไหว เก็บมาหลายรอบ
โอ้น้ำลงอยู่คนก็มากันแต่เช้าเลยเนาะ
ค้างนะเนี่ย
เอามาค้างคืนกันเลยเนาะ ครับ มาคนก็เข้ามาค้างคืนกันมาทำอะไรกินกันแต่เช้าหยุดหลายวันวันนี้
หลายวันหน่อย วัน4 วันนะ
หยุด4 วันละ
4 วัน
วันนี้หยุดกัน4 วันแล้วครับ ขอบคุณครับเจ๊ครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณมากๆเลยครับ โอ้รถมอเตอร์ไซค์ลงไปข้างล่างได้นะครับตอนนี้น้ำมันลงอยู่ อันนี้ก็รถเก็บขยะ ผู้คนมาเต็มหมดเลย ลุงตู่ก็พามาชมบรรยากาศสำหรับวันหยุดแหละ แต่ลุงตู่ก็มาตั้งแต่เช้าแล้ว มาสายไม่ได้รถเข้าลำบาก ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมานะคนเยอะเนาะ คนเริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ คนเริ่มทยอยกันมาแล้วคนเริ่มทยอยกันมาไปเต็มหมดเลย เดี๋ยวอีกสักครู่ก็เต็มแล้วบางคนก็ต้องมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อ๋อเดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงใหม่กัน ปรับปรุงบางแสนใหม่กัน โอ้แดดจ้าแดดเริ่มร้อนแล้ว ลุงตู่ก็เดินไปเรื่อยๆกันชมบรรยากาศชมต้นมะพร้าวไป รถเริ่มจะไม่ค่อยจะมีที่จอดบ้างนะรถจะมาเยอะแล้วนะครับนะ ขอบคุณที่เข้ามา รับชมและติดตามลุงตู่นะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม ดูต้นมะพร้าวก่อนต้นมะพร้าวเยอะมากเลยครับบางแสน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตู่ด้วยนะครับผม แม่ค้าก็จะเริ่มขายของคนก็ทยอยกันมาเยอะแล้ว บางคนก็มาตั้งแต่เมื่อคืน ลุงตู่ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมมาติดตามนะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับผม คลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวมีอะไร บรรยากาศดีๆเดี๋ยวลุงตู่มาถ่ายให้ดูอีกครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ